และนี่คือร้านบะหมี่เกี๊ยวที่เราสามารถสั่งกี่ก้อนก็ได้ในราคาเพียง ห้าสิบ บาท ร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่ที่นี่ถ้าเรากินที่ร้านเขาจะให้สูงสุด เก้า ก้อน ถ้าใครกินมากกว่านั้นต้องนำภาชนะมาใส่เอง หรือซื้อกลับบ้านเขาจะให้ สี่ ก้อน ในชามเนี่ยเขาก็จะมีบะหมี่ มีเกี๊ยว มีหมูแดง มีผัก บอกเลยว่าบะหมี่ที่นี่รสชาติดีและตัวเกี๊ยวให้มาขนาดใหญ่รสชาติเข้มข้น
ทำไมถึงมาเปิดบะหมี่
อ๋อเพราะว่าอยากให้แบบคนทุกคนก็กินได้คุ้มพี่ได้อิ่มคุ้มในราคาแค่ห้าสิบบาทพี่
คือห้าสิบบาทเราสั่งกี่ก้อนก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับผมกินที่ร้านได้สูงสุดเก้าก้อนครับเกินเก้าก้อนก็เอาถ้วยมาเองพี่
แล้วสถิติมีคนเคยสั่งเยอะสุดกี่ก้อนครับ
ใช่ครับ ที่ร้านผมที่เคยสูงสุดก็สิบก้อนเลยพี่
สิบก้อน
สิบก้อนครับเขาขอสิบก้อนเลย
แล้วเขากินหมดไหม
กินหมดครับ
โอ้โห มาเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้ผมสั่งมาห้าก้อนนะเนี่ยดูดิ โคตรเยอะแล้วสิ่งที่ประทับใจคือเราสั่งบะหมี่มาเนี่ยเขาก็จะให้เกี๊ยวมาด้วยเกี๊ยวเนี่ยจะให้มาสามตัวซึ่งตัวใหญ่อยู่นะสำหรับผมอะเออตัวไซส์แบบกำลังน่ากินเลยและหมูแดงนี่มีประมาณ ห้าหก ชิ้น แต่ชิ้นหนาๆนะอ้วนๆนะปะขอบะหมี่ก่อนเลย เห็นเขาลวกกันตะกี้แล้วกลืนน้ำลายเลยลองดูอันนี้ผมปรุงใส่พริกใส่น้ำส้มแล้วก็ราดน้ำหมูแดงน้ำหมูแดงนี่ก็ใส่ได้ไม่อั้นแล้วแต่เราเลยเขามีบริการให้เราราดเองลองดู อืม อืมมันก็คือบะหมี่ทั่วๆไปนั่นแหละทุกคนแต่ปริมาณเยอะสะใจรสชาติผมรู้สึกว่าไม่ได้แป้งมากขนาดนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้เชิงแบบบะหมี่ไข่หอมๆกินกับเป็ดไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็ perfect แล้วแหละห้าสิบบาทกี่ก้อนก็ได้คือผมรู้สึกว่าบะหมี่เนี้ยเราปรุงเป็นรสชาติของเราอย่างผมใส่พริกพริกเปรี้ยวไปนิดนึงโอเคเลยโอเคแบบกินแล้วอร่อยเลยใช้คำว่าอร่อยได้เลย อืม อืม กินเกี๊ยวตามไป อืมเฮ้ยเกี๊ยวดีทุกคนเนี่ยหมูเน้นๆเกี๊ยวแบบเป็นหมูเน้นๆเลยเฮ้ยผมรู้สึกว่าน้ำหมูแดงที่เราราดไปเนี่ยมันมันออกหวานๆนี่เราไม่ได้ปรุงน้ำตาลแต่มันจะมีความหวานๆหอมๆของหมูอยู่แล้วด้วยเลยเฮ้ยดีเลยอ่ะ อ๋อดีแบบดีจัดเลยว่ะแล้วดูหมูแดงหมูแดงน่ากินมากเลยนะ อืม เขาหั่นชิ้นหนา มันไม่ได้แบบบางๆเปล่าแล้วปิวนะ โอ้หมูแดงปรุงรสชาติมาดีเข้มข้นดีหมูแดงมาปรุงลงมาเข้มข้นเลยมีความมันหวานเค็มๆใครจะไปกินหมดวะเนี่ย อืมเรามาที่เกี๊ยวกันบ้างดีกว่านี่ก็เป็นเกี๊ยวน้ำครับห้าสิบบาทเหมือนกันดูให้ดูปริมาณเกี๊ยวแล้วคือไซส์มันก็ไม่ได้เล็กนะไซส์เบิ่มเลยนะเป็นสิบตัวเลยอ่ะลองลองชิมน้ำซุปดูก่อนแต่กี้เราสั่งแห้งมาเขามีน้ำซุปเลยยังไม่ชิมน้ำซุปเลย อ่าน้ำซุปจะออกแบบกลางๆไม่ได้หวานแบบโดดแล้วก็ไม่ได้เค็มมากคือมีความแบบแบบกลางๆนิดๆเออกินได้ทุกคนเป็นแบบซดแบบคล่องคอ อ่าดีเราเน้นปรุงไปที่บะหมี่ให้มันรสจัดจัดเผ็ดๆแซ่บๆแล้วกินน้ำซุปตามไปแบบล้างคอแจ๋วเลยนี่นี่นี่กินเกี๊ยวน้ำดีกว่า นี่ เกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวตัวเดียวกันกับที่ใส่ในบะหมี่แหละ อืมอุ้ยเออมากินเกี๊ยวน้ำแยกแบบนี้รสชาติเกี๊ยวได้เต็มๆเพราะตอนแรกรสชาติบะหมี่มันแย่งมาตัวไส้เกี๊ยวเนี่ยที่เป็นหมูเขาปรุงรสชาติมาเค็มหอมกำลังดีกลิ่น feeling แบบเหมือนเขาปรุงแบบขนมจีบแบบหอมๆมีกลิ่นน้ำมันงาเล็กๆแล้วก็หมูจะมีความเค็มๆดีเลยดีดีดี อืมโอ้อร่อยเกี๊ยวอร่อยเลยและที่สำคัญดูถ้วยเกี๊ยวเขามีหมูแดงมาให้อีกเป็นสิบชิ้นอ่ะดูดิอันนี้คือขายจริงๆนะอันนี้คือไม่ใช่แบบเรามาถ่ายแล้วแล้วเขาให้อย่างนี้นะดูดูจากข้างหลังได้คือทำกันเป็นมือระวิงเลยตามสโลแกนเขาเลยห้าสิบบาทกินกี่ก้อนก็ได้แต่ถ้าเกินเก้าก้อนต้องนำภาชนะมาเองนะต้องกินให้หมดนะสำคัญคือต้องกินให้หมดเออหรือสั่งกลับบ้านเขาจำกัด limit อยู่ที่สี่ก้อนเขาให้สี่ก้อนเลยนะปกติเราสั่งบะหมี่เกี๊ยวปกติให้ก้อนเดียวพิเศษให้สองก้อนอันนี้สี่ก้อนห้าสิบบาทเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระดาษห่อที่เขาห่อเนี่ยมันห่อได้แค่นั้นจริงๆ <laughs> อ่านี่ลองดูหมูแดงเน้นๆเลยสี่ตอน อืมบอกเลยหมูแดงร้านนี้อร่อยเขาปรุงรสชาติมาดีลองชิมดู เอาแย่งกันกินนี้แหละเราสั่งมาห้าก้อนกินไม่หมด
อุ้ย จุกมากเลยนะ
แต่สองคนช่วยกันเยอะมาก
เหมาะกับชื่อร้านมากเลยอะคืออิ่มจุก
อิ่มจุก
อันนี้ไม่ใช่อิ่มจุกแล้วอิ่มตาย <laughs> แบบอิ่มมากแน่
โอ้เยอะมากอันนี้คือห้าก้อนตกก้อนละสิบบาทยังไม่รวมอย่างอื่นเออคือถูกมาก ถูกแบบไม่รู้จะถูกไปไหน
อืม
เน้นอิ่มอ่ะเน้นคุ้มอ่ะ รสชาติแล้วก็ปรุงเป็นรสชาติของเราอ่ะ
อืม โห
นะเส้นมันเหมือนเนื้อ
ถือว่าแบบถือว่าดีเกินราคา
อ่าใช่ถือถือถือว่าอย่างนั้นเลยโอ้ยหมูแดงชิ้นนี้โคตรน่ากินเฮ้ยให้ดูหมูแดงชิ้นนี้หมูแดงชิ้นนี้โคตรน่ากิน มีมันแทรกนะ อืม อืมอร่อย
โห เฮ้ย
ดีดีเลย
เกี๊ยวอร่อยมาก
เกี๊ยวอร่อยไหม
อร่อยมาก
เกี๊ยวเขาปรุงรสชาติไงถ้ากินเกี๊ยวในนี้ใช่ป่ะต้องกินเกี๊ยวตรงน้ำซุปที่มันเจียวไว้มันเหมือนมันมีน้ำซุปเข้าไปในเกี๊ยวอ่ะมันจะนุ่มกว่ามันจะมันจะละมุนกว่า
อืม คือเธอสั่งบะหมี่อะ
อ่า
แล้วเขาสั่งเกี๊ยวน้ำบะหมี่มาแย่งเธอกินเนาะ
เราต้องลองดู เอ่อบะหมี่แย่งกินอร่อยดีเหมือนกันหมับเขาให้ มันจะ
อืม
ละมุนแล้วรสชาติเกี๊ยวมันจะเข้มกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันมีรสชาติแล้วมันโดนบะหมี่มันแย่งรสชาติไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเกี๊ยวอร่อยมาก
เออเกี๊ยวดีเกี๊ยวดีคือเราไม่ได้คาดหวัง
อืม
เอาจริงถ้าบอกตามตรงเราไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันอร่อยโอเคเราเข้าใจแหละราคานี้ถ้ามันกินแล้วมันอิ่มมันโอเคแต่กลายเป็นว่ารสชาติถือว่าดีเกี๊ยวถือว่าดีเลย
เอาจริงคืออร่อยกว่าบะหมี่เกี๊ยวแถวบ้านอีกอะ ชิ้นใหญ่มากเลย
ตัวเกี๊ยวคือ the best เกี๊ยวคือดีมากประเด็นคือ
อืม
ตัวใหญ่ด้วยนะเกี๊ยวแบบตัวเบิ้มจริง
โหแล้วนี่ขนาดเราสั่งธรรมดาห้าสิบนะแล้วเขาบอกว่า
เพราะว่ามีพิเศษอีก
ถ้าพิเศษคือเพิ่มสิบบาทสิบบาทนี่จะมาเยอะขนาดไหนนี่ก็สิบตัวแล้วนะ
เออนี่ก็สิบสิบกว่าแล้วแบบแล้วหมูอีกหมูอีกมองด้วยสายตาอีกประมาณเกินสิบคือเขาไม่ได้นับชิ้นไงเขาขยุมใส่ขยุมใส่อ่ะนึกออกไหม
อืม
อืม
โอ้ยเออดีว่ะ
อืม เออดูดี
ขอแย่งกินหน่อยนะ
ไอ้กินอะไรกินช่วงช่วงกิน อืม อ่าได้
ดีมากเธอ
เออ
สำหรับใครที่อยากมาลองกินอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้เขาจะตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งตรงข้ามสตาร์บัคเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยครับกำตังมาห้าสิบบาทอิ่มคุ้มแน่นอน